ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะก็พบกับการอบรมเฟอร์นิเจอร์ไม้โครงนะครับในวันที่2นะครับก็เมื่อวานผู้อบรมนั้นนะครับก็ได้เรียนรู้เรื่องของการ เก็บไม้แบบนะการตัดไม้การซอยไม่อัดการเผื่อไม่อัดการปรับแผงและการประกอบตู้นะครับซึ่ง เช้านี้นะครับผมเนี่ยจะให้ความรู้ทบทวน ในสิ่งที่เรียนมาเมื่อวานนะครับแต่ก่อนที่จะมีการอบรมในวันที่2นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะมาดูว่าผลงานของการอบรมเมื่อวานนั้นเป็นอย่างไรบ้างมาดูครับตามผมมานะ วันนี้นะครับเราก็จะมีฉากนะครับอันนี้เป็นฉากไม้ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความจำเป็นในการทำเฟอร์นิเจอร์นะครับฉากไม้นี้ไม่มีขายตามท้องตลาดที่มีก็จะมีเฉพาะตัวที่เป็นฉากเหล็กแต่ด้ามไม่มีนะผมจึงไปหาไม้สักมาเพื่อใส่การที่เราใช้ด้ามไม้สักเพราะว่าไม้สักแห้งมันจะไม่ค่อยยืดไม่ค่อยหดมันมีผลต่อฉากนะครับก็เลยเตรียมไว้สำหรับผู้อบรมวันนี้นะฮะ มาดูทางนี้ นะครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะอันนี้ครับนี่ฮะกาวยาง MPP กาวดีมีคุณภาพนะครับที่วันนี้นำกาวยางชนิดแกลลอนนะชนิดกระป๋องนะครับและก็เสื้อนะหลายตัวเลยทีเดียวมาแจกให้ผู้อบรมนะครับซึ่งทุกครั้งที่มีการอบรมนั้นกาวยาง MPP จะมาทุกครั้งถ้าไม่ได้มาด้วยตัวเองก็จะนำสินค้ามาฝากไว้ที่ศูนย์อบรมทางศูนย์อบรมของเรานั้นนะฮะมีการใช้งานจริงด้วยและก็ใช้ในการเรียนการสอนของศูนย์อบรมด้วยครับนะ ฮะส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผลิตภัณฑ์ของ ฮาฟาเล่นะซึ่งนำสื่ออบรม รางลิ้นชักแบบกดกระเด้งนะฮะรางลิ้นชักแบบลูกปืนนะครับที่เป็นระบบ soft นะครับ เป็นระบบ soft นะครับและก็ระบบธรรมดานะให้เป็นสื่ออบรมอันนี้ก็คือกดกระเด้งนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรางลิ้นชัก รับใต้นะครับเป็นระบบ soft นะฮะอันนี้มีความแข็งแรงทนทานเหมาะกับพวกชุดครัวหรือตู้เสื้อผ้าหรือชุดอะไรก็ได้ที่เพิ่มมูลค่างานให้งานนั้นมีราคามากยิ่งขึ้นนะครับฮาเฟล่ได้ทำอะคริลิกใสออกมาเพื่อให้มองเห็นรางข้างล่างนะครับมองเห็นรางข้างล่างเห็นไหมครับการปรับแต่งวันนี้ผู้อบรมก็จะได้ลองได้เรียนรู้กันนะอันนี้ก็คือกดกระเด้งนะครับของฮาฟาเล่นะครับนี่นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นรางของ ลูกปืนฮาฟาเล่นะฮะเป็นราง soft close อันนี้ก็คือกดกระเด้งนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่นำมาไว้เป็นสื่ออบรมของศูนย์อบรมบานพับต่างๆนะครับมาส่องดูนะครับบานพับต่างๆของฮาฟาเล่เช่นกันอันนี้ก็เป็นบานพับถ้วย35 มิลนะครับเป็นระบบอันนี้เป็นระบบธรรมดาที่ใส่โช้คนะฮะนี่ใส่ตัว stop ตรงใส่ตัว ระบบนิ่มนวลตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นระบบธรรมดาเปิดแล้วเสียงจะดังนะครับ เปิดแล้วเสียงจะดังนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะ ระบบ ปิดเปิด แบบนุ่มนวลนะคืออันนี้ปิดเปิดนุ่มนวลนุ่มนวลก็คือว่าเป็น soft close ที่ช่างเรียกกันนะครับ soft close เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นระบบนุ่มนวลคือภาษาไทยนะเป็น บานพับชนิด35 มิลนะครับของฮาฟาเล่มีทับเต็มกลางขอบในขอบนะในขอบสังเกตคอจะสูงทับกลางขอบสังเกตคอจะต่ำส่วนทับเต็มไม่มีคอนะครับสังเกตง่ายๆ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นบานพับถ้วย40 มิลของฮาฟาเล่นะครับก็เป็นระบบเปิดแบบธรรมดาธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเปิดแล้วเสียงจะดังนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่เป็นการเจาะ40 มิล40 มิลมาจากไหน40 มิลมาจากดอกเจาะบานพับเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นเต้าของถ้วยฝังเข้าไปเราเรียกชนิดบานพับถ้วยชนิดนี้ว่าบานพับถ้วยชนิด40 มิลซึ่งมี ทับเต็มคอตรงกลางขอบคอจะสูงพอประมาณในขอบคอจะสูงที่สุดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นระบบเปิดแบบนุ่มนวลนะฮะของฮาฟเล่นะครับนี่นะเปิดแล้วมันจะค่อยๆซอฟเข้าไปนะฮะอันนี้ต้องขอขอบคุณที่นำมาให้ทางศูนย์อบรมนะครับส่วนบานประตูนี้นะครับ ที่ช่างเฟอร์นิเจอร์โดยทั่วไปแล้วมองหาอยู่ถ้าเจ้าของไม่สเปคหรือถ้าเกิดว่า เจ้าของเนี่ยไม่ได้กำหนดสเปคนักออกแบบไม่ได้กำหนดสเปคอันนี้ออกมาช่างส่วนใหญ่มักจะทำรางเลื่อนธรรมดาแบบนี้เอามาดูครับนี่อันนี้เป็นเรื่องเลื่อนธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องของฮาฟาเล่รางธรรมดาก็ใช้ได้เช่นกันแต่เป็นบานเลื่อนในขอบนะเป็นในขอบนะครับส่วนบานเลื่อนที่เห็นอยู่ฝั่งนี้เป็นสื่ออบรมเนี่ยเป็นรางเลื่อนทับขอบซึ่งบานเลื่อนส่วนใหญ่มันในขอบนะครับผมเองผมยังไม่เคยทำทับขอบเช่นกัน พอมาเห็นอุปกรณ์ฮาฟาเล่แล้วมันดูมีความง่ายและมันดูทันสมัยนะครับซึ่งเราสามารถทำเกือบชิดฝ้าเลยแต่ทำให้มีพื้นที่ในการตกแต่งบานนิดเดียวและก็เราสามารถทำมาดูตรงนี้ สามารถทำเกือบชิดพื้นบ้านเลยเห็นไหมครับไม่ได้อยู่ในตู้นะฮะอันนี้ก็เป็นสื่ออบรมที่มองเห็นชัดเจนนะครับของฮาฟาเล่ซึ่งวันนี้เราอาจจะไม่ได้เรียนลึกซึ้งเรื่องบานเลื่อนแต่ก็พยายามนำมาไว้เป็นสื่ออบรมให้กับทุกคนที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีตัวอย่างจริงที่ฮาฟาเล่นำมาให้ซึ่งผมเดี๋ยวผมนำออกมาให้ดูเป็นชุดอุปกรณ์บานเลื่อนต่างๆนะครับ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับด้านนี้ เครื่องไม้เครื่องมือนะด้านนี้เป็นเครื่องมือที่ ช่างเฟอร์นิเจอร์นั้นอาจไม่ค่อยได้ทำใช้นะครับแต่เนื่องจากว่าการตัดไม้แผ่นใหญ่มีความสะดวกนะดังนั้นเนี่ยผมเห็นของคุณวินาโกเฟอร์นะครับซึ่งท่านได้ผลิตเครื่องอย่างนี้ไว้ขายนะทุกท่านที่รับชมขณะนี้อยากสนใจเครื่องลองไปติดตามที่เฟซบุ๊กของคุณวินาโกเฟอร์นะฮะ WINAKO วรรคแล้วก็ FU นะฮะ FUR นะครับนี่ก็เขาผลิตเครื่องอย่างนี้พอดีผมเห็นระบบลูกล้อลูกปืนก็เลยนำเทคนิคลูกล้อลูกปืนของคุณวินาโกมาผลิตตามนะครับก็ให้เครดิตนะอันนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นการนะฮะ ตัดด้วย เลื่อยวงเดือนที่ ตัดไม้แผ่นใหญ่ ตัดไม้แผ่นใหญ่สามารถตัดได้เลยทันทีผมอนาคตผมจะอาจจะทำสองเลื่อยเลยนะสองตัวตัดไม้เอามาแผ่นเต็มมาวางแล้วตัดปื้ดเดียวได้เลยโดยไม่ต้องตัดสองครั้งนะครับอาจจะทำอย่างนั้น ส่วนตรงนี้นะมาดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้อบรมก็เริ่มทยอยเข้ามาเพราะเราจะอบรมกันประมาณ 9:30 นนะครับ 9:30 นนะครับเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ นะ โอเคครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะครับของไม้ต่างๆนี้นะครับบานประตูไม้เมลามีนเนี่ยไม้ particle เคลือบเมลามีนนี้ก็จะเป็นของ พาเนลพลัสนะครับพาเนลพลัสครับอันนี้บานอันนี้หลุดนะก็ถอดออกมันหลุดนะก็จะ ของพาเนลพลัสนะครับ นี่ครับ ของพาเนลพลัสนั้นก็เดี๋ยวค่อยปรับนะหลุด ของพาเนลพลัสเนี่ยเขาเนี่ยนำไม้นะชนิด particle เคลือบเมลามีนลวดลายต่างๆให้ผู้อบรมนั้นได้ดูได้เรียนรู้ว่านอกจากเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ไม้โครงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ไม้อะไรทำเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยและถามว่าทำไมที่นี่ให้ความรู้เรื่องไม้โครงเพราะไม้โครงนั้นสลับซับซ้อนยุ่งยากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเริ่มเรียนเฟอร์นิเจอร์ไม้โครงเข้าใจท่านจะเรียนเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นได้อย่างง่ายนะครับดังนั้นวันนี้ให้สิ่งที่ยากไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่ายากมากนะครับผมก็จะให้การทบทวนอยู่เรื่อยๆเหมือนเช้านี้ผมจะให้การทบทวนอีกนะครับนี่ก็คือลวดลายนะฮะของไม้เมลามีนที่ทาง พาเนลพลัสเนี่ยนะฮะนำนะมา เป็นตัวอย่างให้ผู้อบรมได้ดูนะครับทางนี้นะฮะกลับหัวกลับหางนะ เป็นพาเนลพลัสและพาเนลพลัสเองเนี่ยนอกจากจะ นำผลิตภัณฑ์ตัวอย่างแล้วนะครับยังนำไม้จริงๆมาให้กันหลายแผ่นนะเมื่อวานเรามีการอบรมอยู่บริษัทธนพัฒน์นำรถ6ล้อมานะครับแล้วก็มาให้ไม้ปาร์ติเกิลนะครับให้ไม้ไฟเบอร์เคลือบเมลามีนต่างๆซึ่ง ถือว่า ได้นำไม้ต่างๆเหล่านี้มาให้ผู้อบรมได้ลองใช้และได้ทำความรู้จักนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับเราจะมีแทรกเรื่องราวของการทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยไม้ สังเคราะห์ไม้เมลามีนนะครับซึ่ง เมื่อคนที่เคยอบรมเฟอร์นิเจอร์ไม้โครงมาแล้วถ้ามาเรียนซ้ำเนี่ยเข้าใจได้มากนะครับแต่คนที่ไม่เคยอบรมไม้โครงถ้ามาเรียนไม้พวกนี้ เรียนได้แต่เวลาไปเรียนไม้โครงเนี่ยทำไม่ได้นะครับต้องผ่านการทำไม้โครงมาก่อนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ใกล้จะถึงเวลาในการให้ความรู้การอบรมแล้วผู้อบรมเริ่มทยอยเดินทางมาแล้วนะครับดังนั้น ผมนะก็จะขออนุญาตในการ ให้ความรู้ตามเวลาดังกล่าวผู้อบรมก็ช่วยกันดีครับวันนี้ที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยก็ช่วยกันดีนะครับวันนี้เราจะมีการเรียนเรื่องของนะฮะ บานพับชนิดต่างๆเรียนเรื่องรางชนิดต่างๆเทคนิคการปิดบานประตูเทคนิคการแบ่งบานประตูก่อนการทำตู้เทคนิคการทำตู้แล้ววัดแบ่งบานประตู ถ้าเกิดว่า บานประตูที่มีขนาดไม่เท่ากันนะบานมีขนาดไม่เท่ากันมีเทคนิคการเช็คบานอย่างไรบานประตูที่มีขนาดเท่ากันมีเทคนิคเช็คบานอย่างไรท่านอย่าลืมนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกวันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องผลิตบานเองก็ได้เผื่อบางท่านสั่งบาน membrane จากบริษัทอื่นบางท่านสั่งบานกระจกมาเอากระจกมาติดบานของเราจากร้านกระจกบางท่านสั่ง ไม้สังเคราะห์นะจากบริษัทอื่นมาเราทำแค่ตัวถังตู้เราทำแค่ตัวตู้การทำตู้กับการทำประตูเราทำพร้อมๆกันได้อย่างไรมีเทคนิคที่นี่นะวันนี้ผู้อบรมทุกท่านก็จะได้เรียนสิ่งนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมให้ความรู้กับผู้ที่สนใจต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาอบรมที่นี่และขอขอบคุณผู้ที่ให้วัสดุอุปกรณ์ในการที่มาสนับสนุนการอบรมเรียนรู้เฟอร์นิเจอร์ของศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาชาติครับสวัสดีครับ